ประเทศจีนกำลังเจอเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ นะในประวัติศาสตร์ของเขาหลังจากที่เขาพัฒนามาอย่างดี เพราะฉะนั้นจีนตอนนี้มีปัญหาแล้ว เพราะว่าถ้าจะพัฒนาตัวนี้ให้ขยายตัวได้ จะต้องพัฒนาเทคโนโลยี โดยเฉพาะเทคโนโลยีระดับสูง เช่นเทคโนโลยีของ AI บริษัทอสังหาเหล่านี้รีบอะไรครับ รีบขาย พอขายราคาก็ตก พอตกหุ้นก็ตก ตอนนี้แหละครับ กลายมาเป็นวิกฤตของเอเวอร์กรานเด้เลยครับ ใน 3 ปีนะแต่รัฐบาลไม่ช่วย ช่วยทางอ้อมก็คือกระตุ้นแต่ช่วยไม่ได้เอเวอร์กรานเด้เมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว อันนี้คนรู้ก็ไปขอ Chapter 15 ในอเมริกาเพื่อปกป้องตัวเอง
ถ้าเกิดมองจากมุมมองของอาจารย์เองค่ะ ตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจว่าจะเป็นทางฝั่งของสหรัฐยุโรปหรือว่าประเทศอีกอันหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันคือจีน อาจารย์มีมุมมองต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับเวลาผมติดตามเนี่ยผมจะไม่ใช่ไปบอกว่าชอบประเทศใดประเทศหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะอ่านข่าวที่เป็นทั้งสองด้าน ในประเทศจีนเนี่ยผมอ่าน Global Times แต่ต้องยอมรับฮะมันเป็นภาพเดียว พอดูของรัสเซีย เนื่องจากผมไม่รู้ภาษารัสเซียก็ไปอ่านหนังสือพิมพ์ ของรัสเซีย แต่ว่าเป็นหนังสือพิมพ์อังกฤษ นะครับก็ได้แต่ปรากฏว่าสองประเทศนี้มีปัญหา
อ๋อ
เพราะว่าข้อมูลเขาเป็นแบบ คือมันไม่ได้เปิดเผยเท่าไหร่อ่ะเข้าใจไหมครับดู Global Times แต่พอมาดูของฝรั่งเศสสเปนมันดี เพราะพวกนี้มันทั้งขวาจัดซ้ายจัดมันบอกทั้งสองด้านเลย เพราะภาพก็จะออกมาลักษณะที่ไม่ได้เอียงเอียงไปข้างไหน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้ภาพรวมทางเศรษฐกิจอาจารย์บอกได้เลย ประเทศจีนกำลังเจอเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ นะในประวัติศาสตร์ของเขาหลังจากที่เขาพัฒนามาอย่างดี คือประเทศจีนเนี่ย มีอัศจรรย์นะครับ ตั้งแต่ปี 1978 จนถึง 2008 อัศจรรย์เพราะอะไร เป็นประเทศเดียวในโลก ที่อัตราการเติบโตติดต่อกัน 10% ตลอดทั้งหมดเท่าไหร่ ครับ นะครับ1978 30 ปี จนทำให้ประเทศจีนซึ่งจนมากกลายเป็นประเทศอันดับ 2 ของโลก เข้าใจไหมครับ GDP ของอเมริกาเนี่ยประมาณ 24 ล้านล้าน ของจีนเนี่ยประมาณ 18 ล้านล้าน ก่อนหน้านี้คนที่รักประเทศจีนก็บอกโอ้ยอีกหน่อยแซงไอ้พวกอังมอไปแล้ว ปรากฏว่าตอนแรกบอกจะแซงกันในปี 2 ปีเนี่ยตอนหลังๆจีนชักชะลอตัวลง ก็บอกว่าอีกสัก 2030 ตอนนี้เริ่มมีการพูดว่า โอกาสจะแซงไม่มีแล้ว
2050
นะครับ มีคนพูดถึง 20 วันนี้คุณไว้อ่านข่าวสิครับเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่าจีนขณะนี้ ปีที่แล้วอาจารย์จะให้คุณดู 2013 เป็นประธานาธิบดีก็พัฒนายุทธศาสตร์ก็จงกัวเมือง และที่สำคัญที่สุดก็คือจีนนะครับในสมัยสีจิ้นผิงจนถึงก่อนโควิด อัตราการเติบโตขยายตัวแค่ 6 หรือ 7% ไม่ใช่ 10 แล้วนะครับ
ใช่
แต่พอหลังโควิดจบ ปีที่แล้ว 3% ปีนี้รัฐบาลตั้งใจไว้ 5 ตอนนี้รัฐบาลเอง พูดง่ายๆดูแล้วลำบากมากเพราะฉะนั้นทางด้านอะไรครับ
อาจจะลด
บูมเบิร์กนะครับหรือ IMF ก็มีการคาดว่าปีนี้อาจจะเหลือ 4% กว่า และก็ที่สำคัญก็คือนักเศรษฐศาสตร์ของบูมเบิร์ก มีการวิเคราะห์เลยครับว่าจากนี้ไปนะครับ ไปจนถึง 2030 นะอัตราการเติบโตของจีนจะเหลือ 3% กว่า นะครับ
อู้
แต่ว่านักเศรษฐศาสตร์ที่ออกมามีการเหมือนกันจากนี้ไปดีที่สุดเศรษฐกิจจีนขยายตัว 5 กลางๆ 4 หรืออาจจะ 3 คุณครับเห็นไหมฮะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ง่ายๆเลยครับจะอธิบายเป็นลักษณะ ข้อแรกเลย นะครับสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันโยงอยู่กับข้อแรก 2008 เกิดเรื่องของอะไรวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ต้องขอบคุณจีนครับ จีนนี่ช่วยเหลือวิกฤตเพราะถ้าไม่มีจีนเนี่ยหลายประเทศแย่จีนก็เลยทุ่มด้วยการเอาเงินนะครับ
ซื้อ
เงินสำรองเขาเนี่ย4 ล้านล้านเอามาทุ่ม ช่วยประเทศตัวเอง ช่วยทางด้านไหนครับด้วยเรื่องการนะครับให้มีการขยายตัวอย่างดีเขาเรียกใช้บาซูก้า ทุ่มด้วยการอะไรครับให้รัฐบาล local government แล้วก็บริษัทต่างๆนะครับลงทุนอย่างมหาโหด บาซูก้า เพราะฉะนั้นในกรณี จุดนี้เองครับก็เป็นจุดที่นำไปสู่การสร้างเรื่องของหนี้ อันนี้จุดเริ่มต้นหนี้ทั้งเอกชนและรัฐเพราะอะไรครับรัฐวิสาหกิจหรือว่า local government น่ะ มันทุ่มจริงแต่หาเงินที่ไหน
อืม
ต้องไปก่อหนี้เพราะก่อหนี้ก็ต้องไปยืมจากอะไรครับสถาบันของรัฐบาลและก่อหนี้มาทำอะไรสร้างนะครับ
ใช่
อะไรครับถนนสร้างเรื่องรถไฟ
อินเตอร์นะคะ
สร้างเรื่องสนามบินสร้างไปสร้างมา มีประเด็นปัญหาสนามบินบางแห่งไม่มีเครื่องบินเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้ แล้วก็อะไรครับ แบงก์ก็ให้กู้ทั้งเอกชนกู้ไปกู้มาโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์กู้จนหนักหนักจนกระทั่งนะครับไอ้อสังหาริมทรัพย์ทำยังไงครับวันนี้สร้างนะยังไม่ทันสร้างได้เงินเสร็จ นะครับได้เงินเสร็จ เอากู้จากรัฐบาลไอ้กู้จากแบงก์ไปสร้างต่ออีกโครงการ ปรากฏสร้างนะเอาเงินไปสร้างหลายโครงการโครงการที่เหลืออีกตั้งหลายโครงการยังไม่ได้เริ่มสร้างเลย
โอ้
เพราะฉะนั้นก็มีประเด็นปัญหานำไปสู่ในวันนี้ หนี้สาธารณะ ซึ่งมาจากทางด้านของ local government กับรัฐบาลหนี้ของ corporate บริษัท ซึ่งแบงก์ปล่อยกู้กับหนี้ของอะไรครับครัวเรือนสูงถึง 280% ของ GDP อันนี้เป็นปัญหาทีละตอนเลยครับ สองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เศรษฐกิจของอเมริกานะครับของจีนเนี่ยเริ่มอยู่ลักษณะเขาเรียกว่า peaking แล้ว peaking ก็คือจนถึงปี 208 เนี่ยได้ 10% หลังจากนั้นเริ่มลงแล้ว ที่มันเริ่มลงเพราะว่าจีนได้ใช้ขีดความสามารถ คือใช้ความสามารถของคนซึ่งเขาเก่ง 30 ปีนะครับค่าแรงขึ้นมาสูง ใช้จนหมดแล้ว พอหมดแล้วปั๊บโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลและกำลังไปสู่ยุคของควอนตัมคอมพิวเตอร์ ซึ่งต้องพัฒนาเทคโนโลยีสูงขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นจีนตอนนี้มีปัญหาแล้ว เพราะว่าถ้าจะพัฒนาตัวนี้ให้ขยายตัวได้ จะต้องพัฒนาเทคโนโลยี โดยเฉพาะเทคโนโลยีระดับสูง เช่นอะไรครับ เทคโนโลยีของ AI AI ตัวนี้นะครับ ตัว semiconductor ทีนี้ไอ้ตัวที่จีนทำได้ นะครับ มันทำได้ต่อหน้านี้ก็ทำได้เพราะอะไรครับ ไป ก๊อปปี้เทคโนโลยีของอเมริกาของยุโรปเสร็จแล้วมาต่อยอด พอตอนนี้ปั๊บก็เจอปัญหาอเมริกายุโรปไม่ให้ต่อยอดแล้ว ก็เพราะว่าในสมัยสีจิ้นผิงนะครับเขามีการวางยุทธศาสตร์จงกัวเมืองในยุทธศาสตร์นั้นประกาศเลย 2049 จะขึ้นมาท้าทายอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจ 2 ประกาศเลย ประเทศจีนจะไม่มีวันเป็นประเทศประชาธิปไตย ต้องเป็นคอมมิวนิสต์และก็คอมมิวนิสต์สังคมดูแลทุนนิยม อเมริกายุโรปทั้งตกใจ 3 ยังไงต่อครับ จะพัฒนา Made in China 2015 นะครับ
อ๋อ
2025 2025 เนี่ยใช้เทคโนโลยีเยอะแยะ
2025
แต่ปรากฏว่าก็ไปก๊อปปี้แล้วก็ไปเอามาจากอเมริกาเรียนเสร็จอะไรต่างๆพอฉันพอถึงตอนนี้ต้องมีปัญหาแล้วโอเคต่อนะครับ อันต่อไปนะครับ 2035 จะทำให้ประเทศจีนเนี่ยกลายเป็นประเทศหลุดจากกับดักรายได้ปานกลาง แต่การทำแบบนี้ต้องขยายตัวไม่ต่ำกว่า 5% แต่ยังไม่พอครับแต่ยุทธศาสตร์นี้ยังได้อะไรครับ ได้สังคมนิยมคุมทุนนิยม เพราะฉะนั้นพอสังคมทุนนิยมก็ทำให้ทางด้านอเมริกา ตกใจ เพราะคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ล่มสลายกำลังจะไปผูกพันแต่ว่าไปคุมทุนนิยมพอคุมทุนนิยมปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีประเด็นปัญหา เอาเทคโนโลยีที่เอกชนทำเอาไปพัฒนาแสนยานุภาพทางทหาร
อื
อันนี้น่ากลัว
ม
เสร็จแล้วภายใต้สีจิ้นผิงมีการถมทะเลทะเลจีนใต้ มีการประกาศ Air Defense Identification Zone ในทะเลจีนกลาง และยังทำให้คนตกใจอาจจะรวมไต้หวันทางอะไรครับ เพราะฉะนั้นแค่นี้เองครับ มันก็เลยทำให้อเมริกากับยุโรปเนี่ยมีความรู้สึกว่าจีนเป็นภัยคุกคาม เพราะฉะนั้นตั้งแต่สมัยทรัมป์เริ่มต้นไอ้ตัวที่กีดกันการค้ายังไม่สำคัญ
ไม่ปลอดภัย
กีดกันทางด้านเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นในกรณีนี้พอมาถึงไบเดนหนักขึ้นเลย เช่นหนึ่ง ออกกฎหมายห้ามส่งออกไฮเทคนะครับให้กับทางจีน 2. ออกกฎหมายนะครับ Executive Order เพิ่งออกมา ไม่ให้มีการลงทุนในประเทศจีน โดยมีการกำหนดว่าห้ามเด็ดขาด นะครับในเรื่องการลงทุนรวมทั้งบอกทางญี่ปุ่นด้วย อันหนึ่งก็คืออะไร Semiconductor ประเภท IN เซมิคอนดักเตอร์มันมี medium กับ low end จีนทำด้าน
ค่ะ
medium ได้ เขาเรียกว่า legacy legacy ตัวนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าทำนาโนมิเตอร์ได้ 28 นะครับขนาด แต่ว่าจีนทำนาโนมิเตอร์2 นาโนมิเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นอเมริกากับยุโรปก็ป้องกัน นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้จีนก็ไม่สามารถไปสู่ high-end ได้ โดนเล่นงานหนักเลย พอ high-end ไม่ได้ จีนก็ทำยังไงครับ ต้องพัฒนาเทคโนโลยีตัวเอง ซึ่งยากมาก พอเป็นแบบนี้ปั๊บขีดความสามารถของจีน เมื่อทำไม่ได้ อัตราการเติบโตก็ขยายตัวได้อย่างเก่ง 5%เพราะว่าขีดความสามารถตัวนี้ขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นพออัตราการเติบโตต่ำนึกออกไหมครับ มีปัญหาเรื่องหนี้และที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ประเทศทางด้านสีจิ้นผิงก็ตั้งใจดีนะ จะลดช่องว่าง นะครับช่องว่างไม่ให้เกิดรวยมากเกินไปจนหนึ่งวัน แต่การลดช่องว่างนี้มันก็มีผลข้างเคียง เช่นอันที่หนึ่งคืออะไรครับ พอลดช่องว่างไม่และต้องการแก้หนี้ทางด้านของสาธารณะ ก็ไปบอกกับภาคอสังหาริมทรัพย์
ไม่ควร
เฮ้ยคุณ ทุกวันนี้คุณมันแย่แล้ว กู้ตลอดเลย
ติดกำไรเกินไป
นะครับกู้ตลอด
อ๋อ
เขาก็เลยออกเขาเรียก three deadline เคยได้ยินไหมครับ three deadline นั้นมี 3 ตัว ถ้าอาจารย์จะมี กฎข้อที่ 1 ถ้าคุณจะกู้ต่อไปได้ ต้องหมายความว่าสินทรัพย์คุณนะครับหนี้สินคุณนะ liability ต้องไม่เกิน 70%ของสินทรัพย์
อืม
asset ข้อ 2 debt ก็คือหนี้ หนี้จะต้องเท่ากับ 100%ของส่วนทุน ข้อ 3 สำรอง จะต้อง 100%เมื่อเทียบกับ อะไรครับ ไอตัวหนี้ระยะสั้น หนี้ระยะสั้นจะต้องถูกครอบคลุม 100%แค่นี้เอเวอร์กรานเด้หรือใครต่อใคร ซึ่งกู้อย่างมหาศาล country กู้มหาศาล ตายชักเพราะตายชักทำไงครับ บริษัทอสังหาเหล่านี้ รีบอะไรครับ รีบขาย รีบขาย พอขายราคาก็ตก ตก ตก พอตกหุ้นก็ตก พอตกคนก็เริ่มซื้อ ตอนนี้แหละครับ กลายมาเป็นวิกฤตของเอเวอร์กรานเด้เลยครับ ใน 3 ปีนะแต่รัฐบาลไม่ช่วย ช่วยทางอ้อมก็คือกระตุ้นแต่ช่วยไม่ได้เอเวอร์กรานเด้เมื่อสัก2-3อาทิตย์ที่แล้ว อันนี้คนจะรู้ก็ไปขอ chapter 15 ในอเมริกาเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ตอนนี้กำลังลามปามไปสู่อะไรครับ เรื่องของ Garden
ช่วยกระเด็น
การที่ Garden ซึ่งตอนนี้นะครับคนก็ยังรออยู่ว่า grace period เนี่ยจะครบอยู่แล้วตกลงไอ้ที่หนี้ถึงกำหนดอะคุณจะจ่ายได้ไหมได้ แต่มันร้ายกว่านั้น เพราะว่าไอ้พวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็ไปขอเงินกู้จากพวก shadow banking shadow banking ก็คือเป็นแบงก์ประเภทที่คล้ายๆ trust อะนะครับอัตราดอกเบี้ยสูง และพวกนี้ก็ไปกู้จากประชาชนให้ดอกเบี้ยสูง พอพวกนี้อสังหาริมทรัพย์แย่ตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้ฉงชิ่งสงชี่นะครับก็มีประเด็นปัญหาว่าตกลงจะจ่ายเงินได้หรือไม่
จ่าย
จากเรื่องอสังหาริมทรัพย์ลามปาม เพราะฉะนั้นสรุปนะครับปัญหาของจีนก็จะเป็นเรื่องของอะไรหนี้ครัวเรือนหนี้อะไรต่างสูงมากสองอสังหาริมทรัพย์ ข้อสาม นะครับอัตราการเติบโตต่ำเพราะว่าต้องพัฒนาเทคโนโลยีซึ่งจีนยังทำไม่ได้ต้องพยายาม3 4พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ คนตกงานโดยเฉพาะตัวเลขเรื่องของการตกงานยังไม่สูง 6% แต่ไปกระทบกับนักเรียนที่จบมหาวิทยาลัยสูงถึง 21 22% แต่ที่ร้ายกว่านั้นกำลังเกิดปัญหาเงินฝืด เงินฝืดก็คืออะไรครับเงินเฟ้อติดลบและนี่อันตรายเพราะถ้าเงินฝืดปุ๊บเนี่ยคนก็มีความคิดเกี่ยวราคาจะถูกลงเพราะฉะนั้นตอนนี้รวมกันแล้วกำลังเดี้ยงไปตลอดเลยจนกระทั่งวันนี้ที่โจฮันเนสเบิร์กเห็นข่าวไหมครับสีจิ้นผิงซึ่งจะต้องไปพบกับนักธุรกิจ
ใช่
เพื่อจะมาชงไม่ออกไปพูด ส่งให้รัฐมนตรีพาณิชย์เข้าว่าไปอ่านแทน
อ่า
เพราะว่าเขาจะต้องตอบคำถามตกลงจีนจะเอายังไงวะเนี่ยและที่สำคัญพอเขาสู้กับอเมริกาอเมริกาก็บอกว่าห้ามไปลงทุนห้ามอะไรต่างๆเหล่านี้และแม้กระทั่งคนจีนเองอาลีบาบาถูกเล่นงานพวกบริษัทที่เปิดโรงเรียนสอนก็ถูกเล่นงานเพราะเป็นความตั้งใจดีของสีจิ้นผิงอยากจะลดความช่องว่างแต่การลดแบบนั้นทำให้นะครับบริษัทใหญ่ๆ
ถูกการสูญเสีย
AIT ชักไม่แน่ใจว่าตกลง จะเอายังไงง่ายวะ
จะดีไหม
นะครับผิดพลาดที่มีติดคุกนะเพราะฉะนั้นไอ้คนจีนเองก็ไม่กล้าลงทุนคนต่างชาติก็เริ่มที่จะไม่กล้าลงทุนและยิ่งอเมริกากับยุโรปก็บอกว่าให้คุณห้ามลงทุนเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีคนที่ขอถอนจากการลงทุนนะครับในด้านของอะไรต่างๆเหล่านี้สีจิ้นผิงตอนนี้ก็ตกใจเลยรีบไปบอกไอ้บิลเกตรีบบอกใครต่อใครเฮ้ยให้คุณมาลงทุนแต่ตอนนี้คนยังไม่เคยแน่ใจเท่าไหร่เพราะก่อนหน้านี้คุณบอกว่าสังคมนิยมคุมทุนนิยมนะครับและยังแถมอะไรครับผิดพลาดอะไรนิดเดียวนะติดคุกนะขออะไรครับขอข่าวสารอะไรนิดเดียวเพราะฉะนั้นสรุปครับประเทศจีนตอนนี้กำลังอยู่ในลักษณะนะครับลำบากครับมีปัญหาสะสมกันทั้งหมดนะครับกี่เรื่องครับ
ใช่ ถูก
ตั้งแต่เรื่องของนะครับ
อืม
4-5 เรื่องแต่ทั้งหมดเนี่ยมาจากเรื่องอะไรครับเรื่องแรกก็คือขีดความสามารถลดลงเพราะต้องพัฒนาเทคโนโลยี2ภูมิรัฐศาสตร์ นะครับที่รบกับอเมริกานะครับอันนี้เป็นตัวที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตัวที่3ผลจากการที่มันขยายตัวมากจนเกินไปก็กลายมาเป็นผลข้างเคียงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับเรื่องของอะไรกำลังซื้อลดลงนะครับคนนะบริโภค
อืม
จริงๆประเทศจีนเป็นประเทศที่ saving ดีนะครับแต่ตอนนี้คนไม่กล้าเพราะยังไม่รู้ว่าชะตาชีวิตอนาคตยังไงแต่ถ้าเป็นเรื่องท่องเที่ยวจีนยังใช้อยู่นะเรียร้านอาหารยังเต็มอยู่นะแต่ในส่วนที่เป็นซื้อของเนี่ยชักจะน้อยลงเพราะฉะนั้นก็เกิดปัญหาเงินฝืด เพราะฉะนั้นในกรณีก็จะเกิดปัญหาอะไรครับเรื่องของคนตกงานพวกที่จบมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นสะสมกันไปแล้วเยอะแยะมากเลยนะครับภูมิรัฐศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เพราะว่าเกิดการท้ารบไปใกล้ชิดกับทางรัสเซียเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เลยทำให้แรงที่จะมาพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการค้าก็ถูกกีดกันการลงทุนก็เกิดกีดกันเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาจีนที่ขลักเพื่ออะไรครับที่มันคาบเกี่ยวไม่ใช่เรื่องอันใดเรื่องหนึ่งมันคาบเกี่ยวหลายเรื่องพร้อมๆกันครับ
อาจารย์ค่ะแล้วจากที่อาจารย์เองเห็นประวัติศาสตร์มาค่อนข้างยาวนานค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการเศรษฐกิจด้วยอาจารย์มองในมุมนี้กับสิ่งที่จีนเจอณวันนี้ค่ะกับการเติบโตไปในอนาคตอาจารย์คิดว่าเขายังสามารถโตต่อได้ไหมคะ
อันนี้ผมคิดว่าจีนเนี่ย การเติบโตเนี่ยเขาวิเคราะห์ ถ้าได้ 5% เนี่ย at best คือดีที่สุด 5% ถ้าได้
ดีสุดละ
5% จีนยังโอเค เพราะว่าถ้า 5% เนี่ยเขายังบรรลุปี 2035 ก็คือเป็นอะไรครับหลุดจากกับดักรายได้ปานกลาง แต่ว่ามีนักวิเคราะห์เขาบอกว่าคุณครับ ถ้าคุณได้ 4 คุณไม่บรรลุแล้วแต่มีนักวิเคราะห์อย่างบูมเบิร์ก นะครับมีการวิเคราะห์ว่าอาจจะเหลือ 3% ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราต้องแต่พวกนี้เราก็ฟังหูไว้หู นะครับก็ต้องขึ้นกับความสามารถของสีจิ้นผิงว่าจะแก้อะไรก้าวพ้นวิกฤตในวันนี้ได้หรือไม่ และก็สิ่งที่ทางสีจิ้นผิงทำอยู่ สีจิ้นผิงกำลังแก้ปัญหาแต่ไม่ได้ทำเป็นบาซูก้า บาซูก้าเนี่ยเขาทำแล้วตอน
อืม
2008 ฉีดไปเขาทำได้แต่ที่เขาไม่อยากทำเพราะอะไรเพราะทำปั๊บไอ้ตัวนี้ เพิ่มตูนขึ้นมา
อีกแก
เขาก็อยากจะแก้ไขปัญหาโดยอ้างว่าเป็นการเติบโตอย่างมีคุณภาพเพราะพอมีคุณภาพก็แก้ปัญหาออกมาในลักษณะทีละนิดทีละนิดหน่อยลดดอกเบี้ยพอลดดอกเบี้ยความส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยอเมริกากับจีนหายเยอะพอหายเยอะก็กระทบอะไรครับเงินหยวนอ่อนแอลงสิ
ใช่
นึกออกครับเพราะฉะนั้นก็มีข้อจำกัดอะถ้าไปกระตุ้นก็จะยิ่งมีปัญหาทางด้านของค่าเงินหยวนอ่อนแอลงนะครับเพราะฉะนั้นก็กระตุ้นในลักษณะที่มีการแยกส่วนนะครับเพราะว่ายังไม่ต้องแต่ถ้าเขาทุ่มตัวนี้โอเคแต่ทุ่มตัวนี้จะมีปัญหาตามมาด้วยอะไรตัวหนี้สาธารณะกับหนี้ไม่สาธารณะที่เขาก่อนไปพัฒนาตัวนี้มันยิ่งบานปลายขึ้นมาใหญ่เลย นะครับและที่สำคัญในอดีตเนี่ยมันแก้ได้เพราะว่าผลิตภาพในการแข่งขันดีขยายตัวไอ้นี่มันแย่ลงพอแย่ลงปั๊บอัตราการเติบโตต่ำแต่ก็พยายามที่จะกระจายขึ้นมามันจะสร้างปัญหาในอนาคตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่สีจิ้นผิงเนี่ยกำลังเผชิญเขาเรียกว่าอะไรวิบากกรรมพอสมควรครับว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงขึ้นมาบ้างนะครับแถมยังต้องมาสู้กันเรื่องความมั่นคงเพราะว่าทางด้านอเมริกาก็มีการรวมตัวนะครับกับอะไรกับเรื่องควอด
อืม
อินโดแปซิฟิก ออกัส
อืม
น่ารวมแต่คุณสังเกตดูจีนยังไม่มีพันธมิตรนะครับไอ้คนไปวิเคราะห์ผิดเขานึกว่าจีนเป็นพันธมิตรกับรัสเซียไม่ใช่เลยจีนกับรัสเซีย
ยัง
จีนกับ Shanghai Cooperation Treaty ไม่ได้ออกมาเป็นแบบนาโต้เพราะว่าถ้าเป็นนาโต้เนี่ยหมายความว่ามาตรา 5 ประเทศใดประเทศหนึ่งถูกคุกคามประเทศจีนยังไม่มีพันธมิตรประเภทนี้กับรัสเซียก็ไม่มีเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยอยู่โดดเดี่ยว นะครับไอ้ที่เราเห็นบริกโอ้โหไอ้นี่บริกจะรวมกันยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันโอ้ยยังห่างไกลมากแค่จีนกับอเมริกากับอินเดียมันก็ขัดแย้งกันแล้ว นะครับแล้วคุณดูรัสเซียเลยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ส่งอะไรครับไปที่ ดวงจันทร์แพ้อินเดียนะครับตอนนี้อินเดียกำลังฉลองใหญ่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นในกรณี
อืม
อเมริกาเนี่ยเห็นชัดว่าจีนขาดพันธมิตรและจีนเองลึกๆเขาต้องมาจับมือกับปูตินเพราะว่าความจำเป็นเพราะถูกเล่นงานแต่เขาก็ไม่ได้นะครับผูกพันกับปูตินเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ช่วยเรื่องของปูตินในเรื่องของอาวุธส่งอาวุธประเภทเขาเรียก
ไม่ได้รู้ค่ะ
dual use แต่ไม่กล้าใช้อาวุธจริงๆเพราะไม่อยากกระเทือนกับทางด้านของยุโรป เห็นไหมครับแม้กระทั่งปูตินอยากจะให้มีการสร้างท่อแก๊สจีนก็บอกผมไม่เอาเพราะอะไรครับเอาปั๊บคุณก็จะทำเล่นงานเหมือนกับผมมาเล่นงานเยอรมันน่ะเห็นไหมครับจีนเองก็ฉลาดแต่กรณีที่เขากำลังท้าทายเพราะนึกว่าเป็นจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่สีจิ้นผิงอันทางอาจารย์จะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของความขัดแย้งกับอเมริกานะเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยตั้งแต่
อืม
1978 เคยเห็นแล้วเขารู้ว่าถ้าสักวันหนึ่งจีนเจริญ อเมริกาต้องมองว่าจีนเป็นศัตรูเขาเลยใช้ศัพท์เตือนกับพรรคพวกเขาทวนคนจีนเขาใช้คำว่า อะไรครับ เถากวนหยางหุ้ย แปลเป็นภาษาอังกฤษ Hide your strength and buy your time แปลเป็นไทยเก็บความเข้มแข็งไว้อย่ากระโตกกระตากอย่าให้มันรู้เพราะฉะนั้นจนกระทั่งก่อนสีจิ้นผิงจีนกับอเมริกาดีมาก จีนก็สบายก๊อปปี้เทคโนโลยีส่งออกแต่พอสีจิ้นผิงประกาศว่าถึงเวลาแล้วปิดทำไมให้มันเห็นอาซานั่นแหละครับตอนนี้ก็เลยโดนเล่นหนักเลยครับทำให้เกิดปัญหาภูมิรัฐศาสตร์และเป็นส่วนในกระทบกับปัญหาของจีนในวันนี้ด้วยครับมันมีหลายปัญหาครับแต่หนึ่งในนั้นก็คือภูมิรัฐศาสตร์ด้วยครับ
ซึ่งปัญหาของจีนที่เกิดขึ้นนะคะอาจารย์มันคือปัญหาที่ส่งผลต่อภาพรวมของทั่วโลกด้วย เพราะมันจะเป็นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่ามันกระทบกับหลายๆประเทศคู่ค้าเหมือนกันจริงๆแต่เชื่อว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยพอเห็นว่าจีนเขาอ่อนแอลงก็แอบได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะงั้นเดี๋ยวอาจารย์ไล่เรียงให้หน่อยได้ไหมคะอ่ะ
แต่ ง่ายมากครับเขาก็มาวิเคราะห์
เนี่ยนะคะ
คุณครับทั้งจีนทั้งอเมริกาเขาฉลาด ที่มันฉลาดเพราะอะไรครับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็น group thinking เพราะจะมีคนที่เชี่ยวชาญแต่ขณะเดียวกันอเมริกาก็รู้ว่าเขามีต้นทุน
ค่ะ
แต่คิดว่าสิ่งที่ทำนั้นจำเป็นเพราะว่าถ้าปล่อยให้จีนพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี ถึงจุดหนึ่งอเมริกานะจะเจอ น่ากลัวกว่าปูติน เพราะฉะนั้นอะไรครับเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องเล่นงานจีนทุกระบบเพราะปูตินเนี่ยนะครับยังเป็นแค่เรื่องของอะไรครับอาวุธอย่างเดียวจีนนี่ทั้งการค้าการลงทุน
อืม
เยอะแยะมาก เพราะฉะนั้นในกรณีต้องนะครับตัดไฟแต่ต้นลมแต่แน่นอนการตัดไฟต่อต้นลมนั้นก็มีอะไรผลข้างเคียงคนก็คิดผลข้างเคียงเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่คุณ นะครับถ้าคุณไปเล่นงานเรื่องเทคโนโลยีนี้จะทำให้เราพัฒนาเทคโนโลยีลำบากนะ เพราะอะไรรายได้ผมที่มาจากจีนน่ะก็มาพัฒนา
อืม
นึกออกไหมครับ นะครับแล้วจีนก็มาเล่นงานพวกอะไรครับบริษัทของ ไอทีใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีการ เล่นงานทางด้านอะไรครับไอตัวแร่ที่อะไรครับเยอรมาเนียมแกเลียนอะไรต่างๆเหล่านี้แต่คุณไม่ต้องกลัวอเมริกาเขาก็ดีดลูกคิดแล้วมันมีต้นทุนครับนะครับแต่มีต้นทุนอันนี้อาจจะทำให้พวกเซมิคอนดักเตอร์แพงขึ้นแต่เขาก็มีการทำหลายอย่างหนึ่งในนั้นไอ้ที่บอกใช้
อ๋อ ที่ อ่า
supply chain ตอนนี้เขาเรียก reshoring บางอย่างไปทำอยู่อเมริกาเลยต้นทุนแพงขึ้นดีกว่าที่ไปพึ่งสองจะลดหรือว่าออกจากจีนไอ้ตัวที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์ระดับกลางนะครับไปสู่ประเทศที่เป็นพันธมิตรเช่นอะไรครับเวียดนาม friendshoring ใช่เลยครับหรือไม่ก็มาที่แอฟริกาอยู่ใกล้ๆเม็กซิโก
เอเชีย อ่า
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เขาก็รู้ต้นทุนครับต้นทุนเซมิคอนดักเตอร์สูงขึ้นแต่เป็นต้นทุนที่เขาคิดว่าเขานะจะต้องป้องกันภัยเพราะฉะนั้นและผลกระทบกับประเทศต่างๆคืออะไรครับ
อ่า
ประเทศจีนเนี่ยเป็นอันดับ2เพราะฉะนั้นพอจีนแย่เห็นชัดๆประเทศไทยเรานี่เลี่ยงเลย เห็นไหมไตรมาสที่2ของเราเนี่ย นักเศรษฐศาสตร์คาดว่า 3% กว่าไตรมาสที่2เหลือ 61.8 ไตรมาสแรก 2.6 ตอนนี้มีการปรับตัวเลขลงก็เพราะว่า
อ่า
ส่วนหนึ่งส่งออกเราติดลบ 5% กว่า อันนี้
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากจีนเพราะจีนก็เป็นตัวเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2นะครับ ท่องเที่ยวไม่ได้เป็นตามคาด เพราะก่อนหน้านี้เราคิดว่าเพราะจีนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวก่อนโควิดเนี่ยทั้งหมด40ล้านคนมาจากจีน10ล้านเราก็หวังว่าพอโควิดจบนักท่องเที่ยวปรากฏนักท่องเที่ยวจีนมาน้อยลงไปเพราะฉะนั้นตอนแรกตั้งเป้าไว้ประมาณ5ล้านคนตอนนี้จะได้ถึง4ล้านคนยังลำบากเลย นึกภาพไหมมันเห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยยังไม่ทันไรและประเทศไทยคนนักลงทุนหรือพวกก็บอกว่าเราเนี่ยไปใกล้ชิดกับจีนทั้งเศรษฐกิจ พอใกล้ชิดจีนเจอปัญหาก็ไปส่งผลกระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าจีนดอกเบี้ยต่ำของเราก็นะครับอยู่ที่ตรงไหนนะดอกเบี้ยขึ้นไปยังต่ำกว่าของอเมริกาทุกคนก็ไปซื้ออะไรครับซื้อดอลลาร์ไปซื้ออะไรครับพันธบัตรยิวสูงมากเลยพอยิวสูงมากนะครับมันก็ทำค่าเงินบาทอ่อนลงอ่ะ นึกภาพออกครับเห็นได้ชัดเลยครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มแข็งขึ้นมาบ้างนะครับออกจากตลาดหุ้นไทยแต่นะครับอะไรตรงนี้เพราะฉะนั้นเหตุผลง่ายๆส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่กับประเทศต่างๆครับ ในระดับหนึ่งนะแต่อันนี้อย่าไปกลัวคือคนบอกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นเลแมน
แล้ว อ่า
นะครับคือประเทศจีนอาจจะทำให้จีนเนี่ยกระทบบ้างในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่โอ้โหทั้งโลกจะพังไม่ใช่ครับสถานการณ์เพราะจีนไม่เหมือนอเมริกานะผูกพันกันทั่วโลกของจีนยังผูกพันไม่ได้เต็มที่แล้วก็ที่สำคัญในการหนึ่งก็คืออาจจะทำให้จีนเนี่ยคล้ายๆกับญี่ปุ่นเขาเรียกว่า lost decade ญี่ปุ่นตั้งแต่ 1990 อัตราการเติบโตต่ำเพราะฉะนั้นผลกระทบตัวนี้คนกำลังดูอยู่ว่าจีนอาจจะอยู่ในสภาพจากนี้ไป10กว่า20ปีเพราะฉะนั้นก็มีบทความ miracle ของจีนจบเรียบร้อยไปแล้วนะครับ miracle ในที่นี้หมายถึงอัตราการเติบโตของจีนที่บอกว่า 10% ที่จริงมันจบนานแล้วนะครับเพราะตั้งแต่สีจิ้นผิงมายังไม่เคยมีปีไหนได้ 10% เลย นะ7 6 6 6นี่มากี่ปีแล้วตั้งแต่2012นะครับปาเข้าไป10 ปีและหลังจากนี้ตอนนี้ยิ่งแย่ลงไปใหญ่เลย
อืม
3% ปีนี้ 4% นะครับหลังจากที่กระตุ้นเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จีนอาจจะเจอปัญหาอะไรครับ lost decade เป็นจุดที่อัตราการเติบโตต่ำครับ ถ้าว่าต่ำนะไม่ถึง5จีนก็จะมีปัญหา2035นะครับไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ว่าหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางได้ก็จะมีประเด็นปัญหาทางด้านสังคมในระดับหนึ่งเพราะนั่นหมายความว่าเรื่องของการจ้างงานเรื่องของความพอใจการอยู่ดีกินดีก็ถูกกระทบครับ
แน่
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก TraderKP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย